ไม่ได้เรื่องสักคน ผมจะต้องปวดหัวกับลูกน้องแบบคุณไปถึงเมื่อไหร่จนกว่าบริษัทจะเจ๊งเลยไหม แล้วเรื่องการต่อรองราคากับลูกค้าไม่ได้เรื่องใช่ไหม แล้วคุณ ผมบอกแล้วไงว่าอย่าให้เกิดความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวแล้วของที่ reject กลับมาว่ายังไง ส่วนคุณ คุณ แล้วก็คุณทำงานไม่ได้ดั่งใจสักอย่างและรู้ความผิดของตัวเองบ้างไหม ถามทำไมไม่ตอบ
รู้ค่ะ
แล้วมันจะมีความผิดพลาดอีกไหม
ไม่ค่ะ
ดี
คิดว่าจะตายแล้วเนี่ย
ฉันเนี่ยกั้นหายใจแทบตายเลยว่ะ
ปากเหม็นเหมือนไปอมขี้มาเลยว่ะ
คิดแล้วก็จะอ้วก เฮ้ย
หัวหน้าของผมเป็นคนมีกลิ่นปากครับ และเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ตัวด้วย
อ้าวปอน เมื่อคืนได้ดูซีรีส์หรือเปล่าที่ผมแนะนำอ่ะ
อ๋อดูแล้วครับซีซั่นหนึ่งแล้ว
แล้วคุณชอบดูตอนไหนอ่ะตอนที่มันเข้าไปในถ้ำไหมแล้วก็ออกมาเป็นอีกเวลาหนึ่งอ่ะ
ครับสนุกครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าปอนเอามือจับจมูกทำไมอ่ะ
ไม่สบายครับ
ไม่สบายเหรอ แล้วกินยาหรือยังอ่ะ ปอนเป็นหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ครับหัวหน้าผมไม่สบายปวดหัวตัวร้อนมากเลยอ่ะขอเข้าน้ำก่อนนะครับ
อย่าลืมหายากินด้วยนะปอน
ไปยังวะ
น่าจะไปแล้วนะ
มันคงทนไม่ได้อ่ะเกือบอ้วกรถหน้าหัวหน้าไปแล้วเป็นไงล่ะรีบไปดูมันเถอะเฮ้ย
ปอน
ไหวไหมอ่ะปอน
ตรงนี้นะคะ
ใช่เช็คให้หน่อยนะว่าถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะ
นี่ไงเลขท้ายมันขาดสูงไปแล้วก็นี่อีกหนึ่งสองสามอีกสี่ตำแหน่งเลยนะ
ค่ะ
อะไรใช้งานแค่เนี้ยถึงกับถอนหายใจเลยเหรอ
ทุกคนล้วนใช้วิธีสารพัดที่จะเรียกกลิ่นปากของหัวหน้า ทั้งกั้นหายใจ หายใจทางปาก หรืออย่างผมที่แกล้งไม่สบาย
อ๋อเปล่าค่ะจ้องคอมนานไปหน่อยตาเลยละ
หายากินด้วยนะแล้วก็หาอะไรบำรุงสายตาด้วยเป็นห่วง
ค่ะหัวหน้าขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง
เออมะเดื่อคุยงานให้ผมหรือยังของคุณสุวรรณีอ่ะ
เขารับดีลเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เรื่องเอกสารสัญญาไม่ได้ส่งไปในเมลหัวหน้าแล้วนะคะหัวหน้าไปเช็คได้เลยค่ะ
ว่าจะมาดูพอดีเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่แป้ง
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะไปเช็คในห้องเลย
โอเค เออปอนเป็นไงบ้างอาการยังไม่ดีขึ้นหรอ
ครับก็รู้สึกโอเคขึ้นนิดนึง
ฟังจากเสียงแล้วยังอู้อี้อยู่นี่ลองกินพวกกระเทียมดูนะมันจะทำให้หายใจโล่งขึ้น
ครับครับ
ผมก็กินมาเหมือนกันนะช่วยได้เยอะเลย
ก็ถึงว่า
ว่าไงนะครับ
เออถึงว่ามันข้อมูลผิดใส่สูตรผิดนี่เอง
โอเคงั้นส่งไฟล์งานมานะเดี๋ยวผมจะไปเช็คที่ห้อง
โอเคค่ะรีบไปดูเถอะค่ะ ฉันจะได้รีบแก้ให้เสร็จนะคะ
อืมโอเค
ไปกินกระเทียมมานี่เอง ของเดิมก็ว่าเหม็นอยู่แล้ว นี่ไปกินของเหม็นกว่าอีก เฮ้ย
ฉันว่าเราบอกหัวหน้าไปตรงๆไหม ไม่งั้นไม่ดีกับตัวเราแน่
พูดไปแบบนั้นก็โดนด่าดิแกไม่กลัวถูกไล่ออกเหรอ
แล้วแบบนี้เมื่อไหร่หัวหน้าจะรู้ตัวล่ะ
มะเดื่อทำไมหาวไม่ปิดปาก ทำไมงานนี้ลูกค้าถึงไม่ต่อสัญญากับเรา ยังหาไม่เสร็จอีกหรอมะเดื่อ แล้วตกลงว่าไงทำไมถึงปิดดีลนี้ไม่ได้
เอ่อคุณสมรเขาบอกว่ามีคนให้ราคาดีกว่านี้ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่บอกเขาว่าจะทำใบเสนอราคาให้ใหม่
คู่แข่งของเราเขาให้ราคาดีกว่านี้ค่ะ ถ้าอยากต่อสัญญาเขาขอเพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วจะรีบพูดทำไมแล้วทำเสียงแปลกอีก
ไม่ค่อยสบายค่ะ
ถ้าเรื่องมากรายนี้ก็ไม่ต้องเอาแล้ว
ฮัลโหลครับคุณณัฐพงศ์
ขยันแบบนี้ได้ตลอดนะ
ครับเรื่องเอกสารเหรอครับ
โทษทีโทษที
เขาไม่มีทางรู้เลยเหรอวะว่าตัวเองปากเหม็นน่ะถ้าเราไม่บอก
จริงๆเรื่องนี้ก็พิสูจน์ได้นะแต่เขาไม่รู้ตัวบ้างเหรอวะ
ถ้าลูกน้องแบบเราไปเตือนเขาต้องโดนด่าแน่เลยอะ
แต่ฉันว่าเราควรบอกนะ
แกก็พูดไปเรื่อยเรื่องแบบเนี้ยมันเซนซิทีฟถ้าบอกไปแล้วหัวหน้าเคืองขึ้นมาจะทำยังไง
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะทนเหม็นกลิ่นปากเขาแบบนี้เหรอ
หัวหน้าคงไม่สบายนี่แมสค่ะต้องใส่นะคะ
เออก็
รีบใส่เถอะค่ะอย่าเพิ่งพูด
กลัวติดโรคจากผมขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีฝุ่นเยอะหัวหน้าควรสวมแมสนะครับ
ขอบคุณนะที่เป็นห่วง หึ กินอะไรเนี่ย พวกคุณเอาอะไรมากินในห้อง ทำไมยิ่งพูดยิ่งเหม็น
เออ พวกเราไม่ได้กลิ่นนะคะ
กลิ่น เหมือนหมาตายในท่อระบายน้ำเลย
หัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้า หัวหน้าคะ หัวหน้า
พวกคุณ
ที่แท้
อย่าเพิ่งพูด ถือว่าหนูขอใส่แมสเถอะค่ะ
ที่แท้ กลิ่นปากของผมก็เหมือนหนูตายซากนี่เองทำไมไม่มีใครบอกผมเลยอ่ะ
เพราะว่าเป็นหัวหน้าไงครับพวกผมถึงไม่กล้าบอก
แล้วที่สำคัญหัวหน้าก็พูดเก่งซะด้วย
หัวหน้าลองไปตรวจดูไหมคะอาจจะเกี่ยวกับสุขภาพช่องปาก
นี่ค่ะหมากฝรั่ง
ยาสีฟันสูตรเนี้ยน่าจะช่วยได้นะคะ
อันนี้ก็ช่วยได้ครับ
ขอบคุณนะครับทุกคน ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น เกิดจากมีเศษอาหารติดตามซอกฟัน จึงทำให้เกิดกลิ่นปากครับ
คุณหมอแนะนำวิธีการรักษาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการรักษา ผมก็ต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะ ที่ทำให้ต้องทนกับกลิ่นที่ไม่ดีของผม
พวกเราไม่กล้าบอกตรงๆอะครับหัวหน้าเองก็ดุด้วย
ต่อไปถ้ามีอะไรอ่ะแจ้งผมได้เลยนะ ถึงผมจะดูอ่ะแต่ผมก็มีเหตุผล และยิ่งเรื่องสุขอนามัยแบบนี้ด้วย บางทีเราก็ไม่รู้ตัวเองหรอก
ช่วงนี้ก็งดชากาแฟไปก่อนนะคะ
แล้วก็หมั่นแปรงซอกฟันใช้ไหมขัดฟันด้วยนะคะ
แล้วก็ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ
ปากหัวหน้าสะอาดแล้วครับ
เอาละ ทีนี้ผมก็ดูพวกคุณได้สบายแล้วสินะ มาดีกว่า
กลิ่นปากไม่มี แต่น้ำลายยังมานะคะ
ทำไม ทำไมถึงไม่พัฒนาเลย ปอนก็อีกคนนะ โทรหาลูกค้าสิ จิกเข้าไป จิกจนกว่าจะได้ ส่วนแป้งหัดใส่ตัวเลขมันถูกๆหน่อย
แม้ตอนนี้หัวหน้าของผมจะหายปากเหม็นแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นคนที่ปากแซบในการด่าลูกน้องอยู่ดี อันเนี้ยคงไม่มีทางแก้แล้วล่ะครับ แต่มันก็ดีขึ้นที่บรรยากาศการทำงานไม่ได้อึดอัดแบบที่เคยเป็น
ปอน
ครับครับ
ยิ้มอะไร ผมกำลังว่าคุณอยู่นะ ชอบนักเหรอ เรื่องงานของผมจริงจังนะ เข้าใจไหม
ครับ